ผู้โสทุกท่านเรามาเรียนรู้วิธีการโหลดแอปมาไว้ที่หน้าจอหลักนะครับ เมื่อกี้ได้ส่ง ลิงก์เข้าไปในกลุ่มนะครับในห้องของเราเนาะนะครับ ท่านจะเห็นลิงก์ นะครับช้า ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ส่งอันนี้กลุ่มของเรานะครับ ที่ผู้น้อยส่งเข้าไปเห็นไหมครับลิงก์ วิธีการที่เราจะโหลดลิงก์มาไว้ที่หน้าจอหลักนะครับผมเพื่อเราจะได้เข้าไปดูไว้หน้าจอหลักเหมือนแอปธนาคารเพื่อเราจะได้ดูวิธีการ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรวิธีการที่จะ เข้าไปเช็คข้อมูลส่วนตัวต่างๆได้เรากดคัดลอกนะครับเนี่ยกดแช่ไว้ขึ้นมาแบบนี้กดคำว่าคัดลอกปั๊บ นี่เราจะมาไว้ที่หน้า Google Chrome เอ่อไปไว้ที่ Google Chrome นะครับแล้วก็กดตรงนี้กลางตรงกลางนี้เลยนะครับ อืม แล้วกดนี้ออกออกจากนี่เลยแล้วเรามาค้นหา Google Chrome อยู่ไหน Google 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 โอ้ยพูดยาก <laughs> อ่า มันอยู่ตรงไหนอ่าลองค้นหาดู โทรศัพท์ผู้น้อยมันซ่อนอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะหาก่อน โอ้นี่ไงนี่ไงตัวนี้นะครับกดเข้าไปเลยปั๊บขึ้นมา เสร็จแล้ว เราไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ เรากดแช่ แล้วมันจะขึ้นคำว่าวางแล้วก็วางลงไปเห็นไหมครับ โอ้ย เมื่อกี้ลืมดู เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ นะครับเรามาตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราคัดลอกกันมาแล้วเนาะเรามาเข้าตัว Google Chrome เสร็จแล้วเรามาวางตัวนี้ แตะนิดหนึ่งแล้วก็มาวางอีกที่หนึ่ง แล้วให้มันคำว่าวางขึ้นมาไหมครับเรากดแตะคำว่าวางปั๊บมันขึ้นมาแล้วกด ค้นหาหรือว่าถัดไปนะครับปุ๊บ มันจะขึ้นมาตรงนี้ พอขึ้นมาตรงนี้ปั๊บเรา มาหาตรงไข่ปลาสามจุดบางคนก็เป็นขีดแล้วแต่โทรศัพท์นะครับดูตรงนี้ปั๊บขึ้นมาปั๊บ อ่าเสร็จแล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอหลักบางโทรศัพท์อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะแต่นี่เขาเรียกอันนี้ว่าเพิ่มไปหน้าจอหลักลองลองเข้ามาดูปั๊บขึ้นมาปั๊บเนี่ย จะขึ้นมาแบบนี้เราเปลี่ยนชื่อเลยครับ จะได้เราเราจะได้จำง่ายตะอะไรนะตลาด ตลาด นัด เนี่ยนัด อาหารเจ อ่าไปใส่ตรงหอทุกโหบ ตลาดนัดอาหารเจเห็นไหมครับก็กดแล้วก็กดคำว่าเพิ่มปึ๊บขึ้นมาปั๊บ แล้วเกิดเพิ่มอีกทีหนึ่งปั๊บ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอหลักแล้วเราก็กดกลับนี่เลยครับแบ็กกลับเลยปึ๊บ แล้วเราก็มาค้นหาว่ามาหรือยังบางคนก็มาช้ามาเร็วแล้วแต่สัญญาณเน็ตนะครับ นี่เห็นไหมครับมาแล้ว นี่นะครับอันนี้คือวิธีโหลดมาไว้ที่หน้าจอหลักนะครับทุกท่านลองทำดูนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับ